ถ่ายยังไงพี่
สวัสดีครับ
เอามาแล้วมาแล้ว
กูเหมือนศพ
สวัสดีครับ
เอ้ยผม
สวัสดีครับผม
แล้วเราเป็นใครครับ
มาแล้วครับ
สวัสดีครับ
หมาซะเอง
ผมเป็นคน
หมา หมาวัด
ฟิลิก
ฟิลิก
ครับ
มึงอะ
อ่ะสวัสดีครับผม
ผมไปขายรองเท้าบางพีก่อนนะ
ผมชื่อนิวนะครับ
ครับผมน้องเจมส์ไม่รักไม่ต้องครับ
นั่นนะฝากร้านห้ามฝากร้านนะฮะ
สวัสดีครับผมไกด์ครับผม
ผมไกด์ครับ
สวัสดีครับ
สายย่อ
ผมทัดครับ
ชายทัศน์ครับ
เออ
เออลืมชื่อ
สวัสดีครับ บอบอครับ
บอบอส
ครับ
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 แล้วคนนี้นะครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ฟิลิกชื่ออะไรครับ
รู้สึกดีครับ จะทำให้ดีที่สุดครับ
ฟิลิกชื่ออะไรครับ
กินข้าวเรียกครับ
อ๋อครับ
ฟิลิกวันนี้ตื่นเต้นไหมครับวันนี้
ตื่นเต้นครับ
เอ้าแล้วทำไมตอบตรงอ่ะ
ดีครับ อ้าว
เหี้ย
ฟิลิก
ก็บอกให้บอกครับ ครับแล้วก็ ครับแล้วก็รู้สึกดีครับ แล้วก็อะไรนะ รู้สึกดีครับ จะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับ
ดีนะจ๊ะ
เต้นด้วย โอเคครับฟิลิกกินข้าวไหมยังครับ ตื่นเต้นครับ
เออ
วันนี้ฟิลิก
ฟิลิก
เอ้ยชื่ออะไรครับอ๋อผมสวัสดี
ทำไมมันมืดอ่ะ
ครับ
มันอยู่ตรงนี้มันมืด
เออ
ครับพี่ใหญ่ไหนหัวครับโอเค
ห้องหลังมืด
โอ้
นอนโทษด้วย
เออมานอนด้วยกันก็บอกดิทำไมถึงได้มานอนด้วยกันครับ
อ้าวบอกไว้
ฟิลิกบอกเขาฟิลิก
สามห้อง ขยับขึ้นมา
ครับ มีประสบการณ์ครับ โอเค จะทำให้ดีที่สุดครับ
ประสบการณ์อะไร โอเคถามฟิลิกไม่ได้แล้ว
อ้าว
อ้าว
มาตอนนี้ก็พวกเราก็จะมาส่งทุกคนเข้านอนนะครับผม
ครับ
ก็ อะไรอ่ะ
พี่ไกด์ ไกด์น่ารัก
อ๋อ ไม่กล้าทำ
เราส่งพี่ไกด์เอ้ยไม่ใช่เราส่งคนเขานอนโดยการให้พี่ไกด์ร้องเพลง
ก็
ใช่ครับ
อะ
สักเพลงก่อนนอนฮะ
เพลงอะไรอ่ะ
สักเพลง
ประสานครับประสาน6 คนพังครับ
ร้องหมดเลยดีกว่าพังหมด
อย่าให้เอาประสานสดๆนะฮะ
ฮะ
ครับอาจจะโป๊ะแตก
อ้าว
ครับนี่พี่ชายทัศน์ครับ
เออไฟพอไหม
ครับ
ไป
นี่ครับบอบอส
ต้องเดี๋ยวต้องไปหาไฟมาเพิ่มไหมครับพี่ชัยทัศน์
พี่บอสครับต้องให้ผมบังไหมครับ
อ๋อเปิดผ้าห่มเลยครับผม
ยังไงครับ
ฮะ
น้องน้องนิวครับพรุ่งนี้กี่โมงครับ
ฮะ
ครับ
ครับพรุ่งนี้นะครับเราจะเข้ารายการกันตอน9 โมงใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ ถึงตอนนี้กี่โมงแล้วตี 1ก็ทุกคนที่ยังไม่นอนตอนนี้นะครับรีบนอนได้แล้วเดี๋ยวตื่นไม่ทัน9
รีบนอน
โมงนะครับ
กินวิตามิลไปด้วย
เราต้องตื่นกันกี่โมงนะ
พี่ใจเย็นดิ
มาแล้ว
กูใจเย็น
เอากลับมาแล้วกลับมาแล้ว
แล้ว
ดิ
กลับมาแล้วครับก็เนี่ยแหละตี 1แล้วเดี๋ยวพวกเราต้องตื่นตี 4:30
ฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ผมไม่เกี่ยวผมพูดเฉย
<laughs> นั่นแหละ
มาอยู่เป็นเพื่อนเขาครับ
มาอยู่เป็นเพื่อน
ทุกคนก็รีบนอนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราร้องเพลงให้ฟัง
เขาเป็นคนเหงา ครับมีประสบการณ์ครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยว ตื่นปุ๊บเนี่ยนอนตี 1ใช่ไหมตื่นนอนครบ8 ชั่วโมงตื่นมา9 โมงเข้ารายการพอดีครับ
อ่า
ครับ
น่า
อืม
โอ๊ย
อุ้ย
เอ้ยทำอะไรวะ
นอนนอน
ครับผมก็ไปนอนแล้วนะครับผมบ๊ายบาย
เออผมชอบนอนนะ
ครับบ๊ายบายให้เห็นทุกคนเลย
ครับผม
สวัสดีคร
พี่บ๊ายบายทุกคน
บ
ับ
บายครับบ๊ายบายครับ
าย บาย
สวัสดีครับ
ยังไม่ถ่ายเลย
ยัง
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ
จะทำให้ดี
ฟิ
รู้สึกยังไง
ที่สุดครับ
ลิกครับ
สู้ๆครับ
ฟิลิกวันนี้พ่อแม่มาดูไหมครับ
อ๋อมีแฟนคลับครับ
ตื่นเต้นมากครับ โอ้เจ้า
แม่มาครับเจอกันครับ
ครับ
หลับแล้วครับ
บอบอครับ
บอบอส
ครับ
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 แล้วคนนี้นะครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ฟิลิกชื่ออะไรครับ
รู้สึกดีครับ จะทำให้ดีที่สุดครับ
ฟิลิกชื่ออะไรครับ
กินข้าวเรียกครับ
อ๋อครับ
ฟิลิกวันนี้ตื่นเต้นไหมครับวันนี้
ตื่นเต้นครับ
เอ้าแล้วทำไมตอบตรงอ่ะ
ดีครับ อ้าว ก็บอกให้บอกครับ ครับแล้วก็ ครับแล้วก็รู้สึกดีครับแล้วก็อะไรนะ รู้สึก ถ่ายยังไงพี่
สวัสดีครับ
เอามาแล้วมาแล้ว
กูเหมือนศพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอ้ยผม
แล้วเราเป็นใครครับ
มาแล้วครับ
สวัสดีครับ
หมาซะเอง
เราเป็นศพ
หมา หมาวัด
ฟิลิก
ฟิลิก
ครับ
มึงอะ
อ่ะสวัสดีครับผม
ผมไปขายรองเท้าบางพีก่อนนะ
ผมชื่อนิวนะครับ
ครับผมน้องเจมส์ไม่รักไม่ต้องครับ
นั่นนะฝากร้านห้ามฝากร้านนะฮะ
สวัสดีครับผมไกด์ครับผม
ผมไกด์ครับ
สวัสดีครับ
สายย่อ
ผมทัดครับ
ชายทัศน์ครับ
เออ
เออลืม สวัสดีครับ
ดีครับจะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับ
ดีนะจ๊ะ
เต้นด้วย โอเคครับฟิลิกกินข้าวไหมยังครับตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับ
เออ
วันนี้ฟิลิกเอ้ยชื่ออะไรครับ
ฟิลิก
ทำไมมันมืดอ่ะ
อ๋อผม
มันอยู่ตรงนี้มันมืด
เออ
ครับพี่ใหญ่ไหนหัวครับโอเค
ห้องหลังมันมืด
โอ้
นอนโทษด้วย
เออมานอนด้วยกันก็บอกดิทำไมถึงได้มานอนด้วยกันครับ
อ้าวบอก
ครับ
ฟิ
ไว้
สามห้อง
ลิกบอกเขาฟิลิก
ขยับขึ้นมา
ครับมีประสบการณ์ครับโอเคจะทำให้ดีที่สุดครับ
ประสบการณ์อะไร
โอเคทำไม่โป๊ะแตก
อ้าว
ครับนี่พี่ชายทัศน์ครับ
เออไฟพอไหม
ครับ
ไป
นี่ครับบอบอส
<laughs>
เดี๋ยวต้องไปหาไฟมาเพิ่มไหมครับพี่ชัยทัศน์
พี่บอบอสครับต้องให้ผมบังไหมครับ
อ๋อเปิดผ้าห่มเลยครับผม
ยังไงครับ น้องน้องนิวครับพรุ่งนี้กี่โมงครับ
ฮะ
ครับ
ครับพรุ่งนี้นะครับเราจะเข้ารายการกันตอน9 โมงใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ ถึงตอนนี้กี่โมงแล้วตีหนึ่งก็ทุกคนที่ยังไม่นอนตอนนี้นะครับรีบนอนได้แล้วเดี๋ยวตื่นไม่ทัน9
รีบนอน
โมงนะครับ
ลิงไม่ได้แล้ว
อ้าว
อ้าว
มาตอนนี้ก็พวกเราก็จะมาส่งทุกคนเข้านอนนะครับผม
ครับ
ก็ อะไรอ่ะใจ
พี่ไกด์ ไกด์น่ารัก
เอา ไม่กล้าทำ
เราส่งพี่ไกด์เอ้ยไม่ใช่เราส่งคนเขานอนโดยการให้พี่ไกด์ร้องเพลง
ก็
ใช่ครับ
อะ
สักเพลงก่อนนอนฮะ
เพลงอะไรอ่ะ
สักเพลง
ประสานครับประสาน6 คนพังครับ
ร้องหมดเลยดีกว่าพังหมด
อย่าให้เอาประสานสดๆนะฮะ
ฮะ
ครับอาจจะ